อ้าวในในทุเรียนทุเรียนดูต้นทุเรียนเนี่ยชี้ต้นทุเรียนหน่อยทุเรียนน้องพีเออทุเรียนน้องพีเจ็ดปีจะได้กินต้นต้นทุเรียนอ่าทุเรียนัวอย่างตัวอย่าง

เปียนเรียนอ่าเปลียนกล้วยล่ะกล้วยกล้วยต้นกล้วยบ้านปูปูบ้านปูบ้านยจ้า Tuột nè, tuột nè. Nhím ảnh ơi, nhím ảnh ơi, nhím ơi.

อืมชุเดียนต้นชูเขา,าุเดียนภูเขาไฟเอ่อชุเดียนภูเขาไฟชุเดียนน้องพีไหนน้องพีคนไหนเออคนไหนคนไหนคนไหน Tony. Right.

อ่ามาแล้วโอ้ยคุณย่าเียคุณย่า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 ย่ยยยลกว่าคุณพี่ฮึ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 ฮ <laughs> à giếm nồi giếm nồi <laughs> <laughs> What did it do? 嗯。

S 1> <S 1> แต่สวัสดีครับเออ, <S <S อ,อเห็นน้องพีหมหนนะน้องพีก็มีนะ่ะเล็กๆกันนู่นหนูน้องพีหนูพ่ออุ้มอยู่ในปะป๊าปะป,ป๊าในปะป๊าเออ

Ô, oh, à, nơi, nơi À, giếm, giếm, giếm này, giếm này. Ừ, Dạ A à, à. À, à múc, à múc ừ. mát, mất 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 mát,